เล่นตัวชายแท้กันอีกครั้งนะคะ รอบนี้เป็นยานะเออตานี้นะคะเราก็มากับคนดูในช่องนะคะ ซึ่งเขาเล่นโอเมนนะคะตานี้เออฉันก็ทำการฟาร์มไปก่อนนะคะต้นเกมเพราะทำอะไรมากไม่ได้เนาะแล้วก็จะเกิดนะคะ ตัวนี้กี่โมงคะกี่โมงและเล่นแรงด้วยนะคะเออฟาร์ม blue แล้วก็ฟาร์ม red ต่อแล้วก็คือน้องโอเมนของฉันก็คือโดนรุมอยู่ตรงนั้นถามว่าฉันช่วยได้ไหมก็ไม่นะคะเขาก็เลยแลกมาเออช่ำจังหวะนี้นะคะโอเมนกำลังล็อกกะลีอยู่ค่ะเออจังหวะนี้ฉันก็กด ulti แล้วก็ทำอะไรคะลาดค่ะเออลาดไปก่อนหนึ่งตัวนะคะอ่ะแล้วต่อไปทำอะไรต่อเอ่ยก็ไล่อีช้างยักษ์นี่นะคะอ่าถามว่าไล่ได้ไหมก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไรสวยนั่นเองเออคนสวยมันก็ต้องอันนี้หน่อยเนาะแต่พี่โอเมนเราก็คือมีประเด็นกับอีแมทแมนมึงมึงไม่ใช่แบทแมนมึงเคนนี่เออแล้วก็คือฉันก็เลยเข้าไปทุบนิดหน่อยนะคะมึงทำอะไรมึงทำอะไรคนดูช่องกูอีสัตว์นี่ตายไปซะตอนนี้เขามี fight กันตรงเลนกลางนะคะอ่าฉันก็เข้าไปช่วยนิดหนึ่งช่วยทำอะไรเอ่ยเติม damage นิดหน่อยเอออีเยน่าสู่ขิดไปแล้วนะคะหนึ่งตัวอ่าเราก็ไล่ต่อตรงนั้นอีกสี่นะคะถามว่าหวั่นไหมก็ไม่เพราะอะไรเราเชิดนะคะก็เทยเล่นเนาะก็อย่างนี้แหละเอออีเคนนะคะอ่ะขิดไปก่อนหนึ่งคนนะคะไล่เอลสูต่อนะคะไล่ได้ไหมก็ไม่นะคะ วิ่งเร็วเหมือน stack รองเท้ามึงออกทุกคู่เลยนะคะที่มึงออกเออฝากไว้ก่อนเถอะและคือน้องกะลีไม่กลับบ้านนะคะฉันก็เลยเข้าไปป้อแป๊ะพันนิดลงหัวตายไปเลยค่ะลูกได้เวลาขึ้นบ้านเขากันแล้วนะคะตานี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะมันจะสั้นๆนิดนึงฉันเกิดได้แป๊บเดียวแล้วก็คือแบบป่างโป้งเป่งๆนะคะเออแล้วฉันก็ได้ triple kill ในช็อตนี้ไปนะคะอ่าฉันก็รำฉุยฉายไปก่อนนะคะเออเล่นตัวอะไรก็ต้องรำฉุยฉายไปหมดนะคะ แล้วก็จบบ้านเขาแบบตอแหลแบบกระเทยนะคะคนสวยเล่นอะไรก็ชนะเนาะเออแต่จริงๆแล้วฉันเล่นกันสามตานะคะเออแล้วมันก็ชนะตาหนึ่งแพ้ตาหนึ่งแล้วก็ชนะอีกตาหนึ่งเท่ากับดาวเท่าเดิมนะคะ จบ